พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง
มาครับ มาดูกันอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจอย่างยางพารา แต่ทว่าทำไมเกษตรกรไทยมีปัญหาได้ทุกปี ไหนน้ำยางจะไม่ดี ขายไม่มีกำไร ราคายางตกต่ำ ต้นก็ไม่สวย เจอโรคและแมลงเล่นงานอีก เฮ้อแต่คงไม่ใช่กับสวนยางพาราของลุงแจ้งหรอกครับ เพราะที่นี่เขาใช้สารเสริมประสิทธิภาพพืชช้างสยามช่วย ปัญหาที่สวนอื่นหนักใจ แต่สำหรับสวนนี้เขาเบาใจกว่าเยอะ
แจ้งศิริยา 11 หมู่ 4 ตำบลตองปิด อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ
พวกนี้คือใช้ช้างสยาม
ครับผม
กี่ต้นครับประมาณที่ใช้
จังหวะที่ครับว่าได้นับนี่มันใส่ไฟนี่
อ๋อฟากนี้ใช่ไหม
ครับผมภาคกลางนี่อ้อย
ฟากนี้ ฟากนู้นไม่ได้ใช้
ยังไม่ได้ใส่ครับ
ยังไม่ได้ใช้ใช้แล้วมันต่างกันไหม
ครับผม ต่างครับต่างครับโซนที่ไม่ใส่ใบมันเหลืองๆเนี่ยมองดูมันใบเหลืองๆ ครับ
ใบอ๋อใช่มันเหลืองอันนี้มันเขียวเขียวเข้มเลยเนาะ
มัน ครับผม ครับผม
แล้วน้ำยางอ่ะ
น้ำยางมันก็ ไหล
ดีกว่าไหม
เมื่อก่อนครับดีกว่าเมื่อก่อนผมขายเดือนละครั้ง
ครับ
แต่เอาช้างสยามมาฉีดมันใน2 ครั้ง 3 ครั้ง
เดือนนึงเหรอ
ครับผม
เดือนนึง2 ครั้ง 3 ครั้งเหรอ
ครับผม
เมื่อก่อนได้แค่เดือนละครั้งเหรอ
ครับ
แสดงว่าน้ำยางมันเพิ่มขึ้นนี่ถูกไหม
ครับ
ทีนี้
เพราะว่า
เดือนนึงนี่มันขายได้ประมาณ 2-3 ครั้งนี่โอ้ยมันก็ได้เงินเพิ่มดิ
ครับผม
<laughs>
<laughs>
ซื้อมากี่กระปุก
3 กระปุก
3 กระปุก
ครับ
ซื้ออะไรมั่ง
ซื้อ
สั่งอะไรมามั่ง
ช้างสยาม2สร้างนาง1
ไอตอนที่ใช้อะเอามาฉีดอะฉีดกี่ครั้งเนี่ยที่น้ำยางมันไหลแหมะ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 อยู่เนี่ย ฉีดกี่รอบ
อันนี้2 รอบครับ
2 รอบห่างกันกี่วันครับฉีดรอบนึงอะ
ครับ ประมาณ15 วัน
15 วัน
ยางผมแปลกครับ
ครับ
กลางวันผมก็กรีดได้
เอาปกติเขากรีดยางกันตอน
ก็ประมาณ6 ทุ่มไปหา
อ๋อตอนตั้งแต่6 ทุ่มถึงเช้า
ครับผมแต่
มันถึงจะมีน้ำยางออกมาแต่อันนี้
ครับผม กลางวันก็กรีดได้
อ๋อนี่มันออก24 ชั่วโมงเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นเลย
จะกรีดกลางคืนก็ไม่หวั่น จะกรีดกลางวันก็ไม่ใช่ปัญหา แถมน้ำยางก็ดี มีคุณภาพ ต่างจากสวนที่ยังไม่ได้ใช้ เอางี้กรีดให้คุณกิติดูอีกทีแล้วกันครับลุงแจ้ง
ตรงนู้นไม่ใช้ตรงนี้ใช้
ครับ
อันนี้ลองกรีดดูมันจะออกกว่านี้ไหม
หัวหน้ามันกรีดเรื่อยๆต้นนี้
โอ้มันก็ออกมาเรื่อยๆเนาะ
มันออกเรื่อย
นี่มันก็ออกมาเรื่อยๆนะ
ๆครับผม
เมื่อก่อนนี้กรีดยางเนี่ยเดือนละครั้งเอาไปขาย
ครับผม
ได้เยอะไหม
ก็
ครั้งหนึ่ง
ประมาณ150 โล
150 โล
ครับผม
แล้วที่บอกว่าหลังจากเอาช้างสยามมาใช้ เดือนหนึ่งเนี่ยมี2 ครั้งถึง3 ครั้ง
ครับผม
ครั้งละกี่กิโล
เมื่อนั้นไปขายได้จักกิโลหน่อย
200 กว่าโลได้ยินเสียงมาป่ะ200 กว่าโลครั้งนึงเหรอ มันเยอะขึ้นนะ
ครับผม
เสียงที่ตะโกนบอกมาว่าได้200กว่าโลก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็ลูกชายของแกนั่นแหละครับไหนๆก็ไหนๆแล้วมาคุยด้วยกันเลยดีกว่าครับจะได้ช่วยยืนยันอีกเสียงว่าใช้ช้างสยามแล้วมันดียังไงบ้างครับ
หลังจากที่เอาช้างสยามมาใช้เนี่ยมันได้เดือนละ2 ครั้งถึง3 ครั้งถูกไหม
ใช่2 ถึง 3 ครั้ง
2 ถึง 3 ครั้งและแต่ละครั้งเนี่ยมันได้มากกว่าเดิมไหม
ได้มากกว่าเดิมเพิ่มขึ้น ประมาณ200 โลเกือบเท่าตัว
เกือบเท่าตัว
ใช่เพราะว่า
แต่ว่ามันถี่ขึ้น
ถี่ขึ้นแล้วก็ปริมาณได้เยอะขึ้น
ได้เยอะขึ้นอ๋อ
เปลี่ยนจาก สวนอื่นเขากรีดคืน แต่ผมกรีดกลางวันได้ปริมาณเท่ากับคนที่กรีดสวนคืนไม่อดหลับอดนอนด้วย
ต่อครั้งได้เท่ากัน
ได้ใช่
แต่ของเราได้ถี่กว่านะ
ได้ถี่กว่าแล้วก็ไม่อดนอนด้วยเคย
ถูกไหม
นะครับ
สอบถามสวนข้างเขาก็บอกว่ากรีดเหมือนกันแต่มันไม่ค่อยออก
มันไม่ค่อยออก
พอแดดออกสักพักหนึ่งน้ำยางเริ่ม
ครับ มันเหนียวมันก็บ่ออกเลยครับ
หยดน้อยลง
ก็ไม่ออกแต่นี่มันหยดเรื่อยๆเลยเนี่ยแล้ว
แต่
ลุงมันลดปุ๋ยไหมก่อนหน้าใช้ช้างสยามอ่ะ
พูดกับผมผมไม่เคยใส่ปุ๋ยเขา
ไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยเหรอ
เขาไม่ใส่เขาใช้นี่แหละของพี่แหละ
ไม่ครับ
ช้างสยามอ่ะเหรอพอมาใช้ช้างสยามเนี่ย ราคา กับสิ่งที่ได้อ่ะถือว่ามันคุ้มค่าไหมกับเงินที่จ่ายไป
ค่า
คุ้ม
เอามาซื้อเอาซื้อมาแล้วเอามาใช้ขนาดเนี้ย
ครับ
คุ้ม
จากที่เห็นเนี่ยใบมันก็ต่างเนาะ
ผม ครับผมถือว่าคุ้มอยู่
นอกจาก ยางแล้วยางพาราเราฉีดอะไรอีกไหมมีไหม
อ้อยนี่ฉีดครั้งเดียวนี่
อันนี้ฉีดครั้งเดียวเป็นไงมั่ง
ครับผม เขียวอยู่นี่
มันเขียว
ใบเขียวดิ
ครับ
มันต้นมันแข็งแรง
ต้นแข็งแรงไม่ค่อยล้ม
ครับครับครับต้นมันแข็งเลย
อ๋อไม่ค่อยล้ม
อ้อยจะไม่ค่อยล้มแล้วก็ต้นเตี้ยแข็งแรงใบเขียว
อ๋อ เอาโดยรวมเลยนะ
ครับผม
โดยรวมที่ใช้ช้างสยามมานะ
ครับ
ถามคำเดียวเลยดีไหม
ดีครับดี
ผมรับว่าดีเลยครับ
ใช้ต่อไหมถ้าเห็นอย่างนี้แล้ว
ใส่ต่ออยู่ครับ
ใช้ต่อเนาะ
ครับ
ยืนยันหนักแน่นทั้งสองเสียงขนาดนี้ที่ใช้อยู่แล้วดีมันก็ต้องใช้ต่อละครับเพราะผลลัพธ์ที่ได้สร้างความพึงพอใจให้กับลุงแจ้งและลูกชายเป็นอย่างมากสวนไหนอยากเป็นอย่างนี้บอกได้คำเดียวว่าจัดไปเลยครับ
ปุ๋ยชั้นดีใครก็ต้องสิโรราบย้ำให้ทราบนี่คือปุ๋ยยูเอ็ม ราคาถูกคุณภาพจัดเต็มใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง พื โตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทอง ดินแข็งแรงพืชแข็งแรงคนก็แข็งแรง ต้องปุ๋ยยูเอ็ม